สวัสดีครับทุกคนนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lekky story channel นะครับวันนี้เล็กพาทุกคนมาที่ คอนโด Yuu resident ศรีราชานะครับผมนะวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วก็เล็กพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับผมนะก็คือจองโรงแรมอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมสไตล์คอนโดนะครับผมนะก็คือเป็นคอนโดแหละแต่ทีนี้ว่าเป็นคอนโดที่ทั้งขายแล้วก็ทั้งทำเป็นโรงแรมด้วยนะครับผมนะชื่อ Yuu resident นะครับผมนะที่ศรีราชาต้องบอกเลยว่า feel good feel good มากๆเลยนะเดี๋ยวพาดูว่าห้องเนี่ยเดี๋ยวพี่เล็กพารีวิวว่าประมาณไหนนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกัน
Lekky story channel นะครับผมนะ
อันนี้เป็นห้องพักที่พี่เล็กจองไว้นะครับก็เป็นหมายเลข 168236 นะครับนะอยู่ที่ Yuu resident นะครับศรีราชานะฮะ นี่เลยเดี๋ยวจะพารีวิวห้องนะครับผมนะว่าห้องพักระดับนี้จะประมาณไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันถือว่าเป็นน่าจะอยู่ที่ประมาณ3ดาว4ดาว5ดาวเล็กไม่แน่ใจนะว่าเขาให้ระดับของโรงแรมเนี้ยเท่าไหร่นะแต่ก็อยู่ระดับประมาณ4ดาว5ดาวนะครับอันนี้คุณแม่ก็ ดูแลเด็กๆอยู่นะเพราะว่ามาถึงนี่ก็แบบซนกันใหญ่เลยตื่นเต้นกับห้องใหม่นะคิดว่าเป็นบ้านตัวเองนะแต่จริงๆแล้วพามาเที่ยว <laughs> นึกว่าเป็นบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อใหม่ <laughs> นึกว่าเป็นคอนโดคุณพ่อคุณแม่ซื้อใหม่นะ ก็ซนกันน่าดูเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นครัวเล็กๆของโรงแรมนะครับผมนะก็มีกาแฟมีอะไรเหมือนทั่วไปเลยเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นมาตรฐานเนาะ ในตู้เย็นก็จะมี อาหารทั่วไปอย่าง น้ำเปล่า <laughs> อย่างน้ำเปล่า <laughs> ไม่มีอาหารแช่นะเพราะว่าอาหารเช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็คือจะมีครบหมดเลยนะอยู่ที่ บริเวณโซนอาหารของโรงแรมนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของที่เราสัมภาระที่เราขนมาก็ประมาณนี้บ้านๆนะอันนี้คือบ้านมากบ้านมากคือยกขึ้นรถอย่างเดียวเลย <laughs> ยกขึ้นรถอย่างเดียวเลยแบบไม่ได้เป็นแบบกระเป๋าลงกระเป๋าลากอะไรประมาณนี้นะเอมมี่เป็นไง โอเคไหม สวยโอเคเอมมี่บอกว่าโอเคสวยกลับไปมีแรงขายหวยไหม <laughs> เอมมี่บอกกลับไปมีแรงขายหวยน้องไอซ์น้องไอซ์อยู่นู่นน้องไอซ์อยู่นู่นน้องไอซ์อยู่นู่นอันนี้คือที่นอนที่เด็กๆเล่นกันแบบชนิดที่แบบว่า พอมาถึงกระโดดที่นอนเลยอันดับแรกนะ <laughs> พอมาถึงกระโดดที่นอนกันเลยคือที่นอนนี่แบบยับยุยี่เลยนะนี่นะนี่นะโอ้โห สนุกใหญ่เลยน้องกัปตันนะครับก็เราก็ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งน้องไอซ์ก็บอกว่าขอนอนพักผ่อนก่อนแล้วก็ขอดูเมนูอาหาร <laughs> ตื่นมาก็คือจะกินเลย <laughs> เดี๋ยวพาไปดู วิวด้านนอกกันเดี๋ยวเล็กพาดูวิวด้านนอกกันอ่ะ ก็อาจจะแสงเยอะหน่อยแต่พอเดี๋ยวกล้องปรับก็น่าจะมองเห็นอยู่นะครับผมนะนี่เลยสูงไหมครับทุกคนอยู่ชั้นที่24นะแต่เล็กจอดรถอยู่ที่ชั้น4นะพอขึ้นมาปุ๊บก็ติดต่อที่ เขาเรียกว่าอะไรนะติดต่อที่อะไรนะ ตรงข้างหน้าล็อบบี้ใช่ไหม เห็นไหมพี่เล็กบ้านนอกไหมบอกล็อบบี้ยังแบบพูดไม่ถูก <laughs> ใช่ไม่ใช่พูดไม่ถูกหรอกนึกไม่ออกเพราะว่านานๆจะได้มาปีหนึ่งครั้งหนึ่งประมาณนี้เนาะจะได้มาเที่ยวโรงแรมอะไรแบบนี้ก็ตรงนู้นจะเป็นเซ็นทรัลศรีราชาที่กำลังเปิดใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดใหม่นะแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นเกาะลอยนะฮะเกาะลอยที่เห็นอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะลอยนะครับมองเห็นหมดเลยนะ นี่เลยนะครับผม วิวสวยไหมครับสวยมาก สวยมากเลย นี่ครับผม วิวสวยมากเลยครับ นะเราอยู่ที่ชั้น 24 ก็คือพอขึ้นมาเนี่ยเราติดต่อที่ล็อบบี้ใช่ไหมครับผมนะแล้วก็พอดีเจ๊แกมาติดต่อเอาไว้ให้ก่อนเขามาถึงก่อนไงพอมาถึงก่อนก็ติดต่อเอาไว้ให้ก่อนแล้วก็ พาขึ้นมาบนที่ห้องนะครับผมนะก็ทุกคนก็มารอที่นี่แล้วเพราะว่าพี่เล็กหลงทางนะ นี่เลยคุณอาก็จะพักแล้วนะคุณอาบอกว่าโอ้โหที่นอนนิ่มมากนะที่นอนนิ่มมากเลย นะ ก็คือห้องนี้คือเราจองเอาไว้ตอนนั้นเกือบจะไม่ได้มาแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวขอ confirm อีกทีนึงกลัวว่าจะมีการ จองซ้ำซ้อนเนาะพอสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็โทรติดต่อกับเจ๊บอกว่า ห้องที่จองไว้อะได้นะครับผมนะห้องนี้ที่เล็กเช่าก็จะมี อยู่ที่จองไว้เท่าไหร่นะ 4,000 4,500 เนาะ 4,500 นะครับก็พร้อมอาหารเช้านะ พร้อมอาหารเช้านะแล้วก็มีเครื่องเล่นออนเซ็นเราสามารถไปแช่ได้ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผมนะก็สามารถแช่ได้เลยนะออนเซ็นแล้วก็จะมีสะพานแดงอยู่ด้านนู้นแต่ว่า ห้องของพี่เล็กไม่ได้อยู่ตรงสะพานแดงไงจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเป็นตอนเย็นเราสามารถไปถ่ายรูปได้นะครับ นี่ กัปตันกับ น้องนับตังก็แบบ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะ ตื่นเต้นใหญ่เลยพูดไม่หยุดเลยนะ พูดไม่หยุดเลยครับทุกคน <laughs> พูดไม่หยุดเลย
วิว
<laughs> feel ก็ feel เหมือนคอนโดนี่แหละประมาณนี้ feel ประมาณคอนโดเนี่ยแหละ เดี๋ยวเล็กพาดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาดูห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็สไตล์โรงแรม5ดาวนะครับผมนะ สไตล์โรงแรม5ดาว นะทุกอย่างก็เป๊ะหมดเป๊ะหมดนะครับผมนะก็เหมือนทั่วไปก็จะมีเป็นมาตรฐานของการโรงแรมนะครับผมนะทุกอย่างเป๊ะหมดนะคือ เหมือนกับโรงแรมที่เราเคยไปหลายๆที่นะครับผมนะ ก็ทั่วไปทุกคนเคยไปก็จะทราบดีนะครับผมนะห้องอาบน้ำห้องกระจกมีอ่างอาบน้ำแต่โดยส่วนใหญ่เรามาเราก็ไม่ค่อยใช้หรอก <laughs> โดยส่วนใหญ่เรามาเราก็ไม่ค่อยใช้นะครับผมนะไม่มีใครแช่ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่น่าพักผ่อนแต่ถามว่า พอมาอยู่พักผ่อนไหมไม่ตะเวนหาของกิน <laughs> พอเรามาเที่ยวมาพักแล้วเราจะนอนไหมยังไม่นอนครับตะเวนหาของกินนะซึ่งวันนี้จะไปว่าจะกะว่าจะไปตะเวนหาของกินอยู่แถวแถวบางแสนกัน แถวแถวบางแสนกัน เด็กๆก็ ถึงขั้นแบบ นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ น้องนับตังอยู่ไหนเอ่ย น้องนับตังอยู่นี่
หนูกินอยู่
รีวิววันนี้ก็บงๆนิดนึงนะเพราะว่าพี่เล็กก็ไม่ได้ทีแรกว่ากะมาพักผ่อนแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาถ่ายรีวิวอะไรเยอะแยะแต่ทีนี้ว่า แหมก็อดไม่ได้เนาะเพราะว่า ถูกใจมากเลยนะ ถูกใจมากเลยพอมาถึงแล้วโอ้โหห้องสวยมากนะคุ้มราคานะครับคุ้มราคานะ เหมาะกับการที่เราแบบจะมอบโบนัสให้กับน้องไอซ์นะครับผมนะว่า สักปีหนึ่งเราก็จะมีทริปมาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ชิลๆกันไปนะครับก็จะประมาณนี้
ไป
<laughs> กัปตันก็เล่นจนที่นอนเละไปแล้วนะตอนเข้ามาก็ ที่นอนก็สวยแหละแต่พอตอนนี้ <laughs> ที่นอนเละไปแล้ว <laughs> นะแล้วดูตรงนี้นะกองสมบัติ <laughs> สมบัติของเรา <laughs> กองสมบัติของเราก็จะอยู่นี่ นะครับ นี่อันนี้ก็น้องนับตัง นะรีแลกซ์ตรงนี้ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะครับห้องไม่ได้ใหญ่มากแต่ต้องบอกเลยว่า คือ มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างในระดับโรงแรม4ดาว5ดาวประมาณนี้นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้มีทุกอย่างครบมีไมโครเวฟมีกาต้มน้ำมีทีวีมี Wi-Fi นะครับมี Wi-Fi มีโอเปอเรเตอร์เหมือนก็คือตาม ในโรงแรมทั่วไปเนาะ คุณอาก็กำลังนั่ง relax นะคุณอาก็กำลังนั่ง relax นะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนที่เราเคยไป ตามโรงแรมทั่วไปแต่ว่าที่นี่ก็ เหมือนจะเปลี่ยนบรรยากาศออกแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะแบบออนเซ็นนะครับผมนะแล้วก็ชั้นบนเนี่ย ชั้นบนประมาณชั้น4นะก็จะมีออนเซ็นมีบ่อออนเซ็นมีที่ให้เด็กเล่น หลายอย่างเลยนะอันนี้เด็กๆเล่นจนแบบ เละเทะไปหมดแล้ว <laughs> เด็กๆเล่นที่นอนจนเละเทะ เด็กๆก็ซนกันนะ คุณแม่ก็กำลังเตรียมของนะเอมมี่ก็เตรียมของ เด็กๆเอาขนมออกมาให้เด็กๆกินคุณอาก็สนุกใหญ่เลย นะ <laughs> คุณอาก็สนุกใหญ่เลยนะครับ
อาหารเขาก็สั่งได้
กัปตันก็ซนเข้าไป
อาหาร
อาหารไม่เหมือน แต่ว่าต้องอ่านให้ออกนะ
อาหารก็มีให้สั่งนะก็จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามีภาษาไทยด้วยภาษาไทยก็มีครับ
ภาษาไทยก็มี
แต่ว่าถ้าเป็นซูชิก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะ
ภาษาญี่ปุ่น
มีภาษาอังกฤษด้วยไงภาษาญี่ปุ่นแต่มีภาษาอังกฤษด้วย นะ
เนี่ย
ประตูนี้ก็เปิดปิดได้นะครับมีเก้าอี้ให้นั่ง น้องไอซ์บอกว่าของงีบนิดนึง จัดไปครับ
บรรยากาศไม่ต้องไปเที่ยวไหนจะอยู่นี่แค่
ที่นอนเด็กๆเล่นจนแบบว่าคือแบบเละหมดแล้ว <laughs> เด็กๆเล่นจนเละหมดแล้วอะดูกัปตันเล่น
ใจจด
ไม่จดหรอกไม่จดหรอก
ห้องก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ยนะครับผมนะถามว่าดีไหม work ไหม ตามสไตล์แล้วก็ระดับพี่เล็กเนี่ยแบบนี้คือแบบโอเคมากแล้วนะแบบนี้คือแบบโอเคมากแล้วคือเราเนี่ยเคยไปนอน ตามต่างจังหวัดคือก็ไปมาแล้วหลายๆแบบนะฮะแต่ว่าในรูปแบบนี้ในรูปที่แบบมาอยู่ข้างบนมานอนกันข้างบนแบบนี้นะครับผมนะ <laughs> ก็เป็นครั้งที่2นะเพราะว่าครั้งนั้นพี่เล็กไปหัวหินก็ได้อยู่ที่ชั้นประมาณ30กว่านะแต่รอบนี้อยู่ชั้น24เนาะชั้น24ใช่ไหมครับใช่ไหมน้องไอซ์ชั้น24ชั้น24ครับทุกคนก็ ถามว่าเห็นวิวชัดเจนไหมโอ้โห ชัดเจนจนชนิดที่แบบว่า <laughs> มองไปข้างล่างแทบไม่ไหวนะครับผมนะนี่เลยนะฮะนี่เลยนี่เลยนะก็นี่ฮะห้องก็จะเป็นสไตล์คอนโดแบบนี้แหละนะครับนะ เป็น feel แบบว่าคอนโดนะครับผมนะ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เล็กพาไปดูข้างนอกกันโอ้แต่พูดถึงแล้วแดดแรงเหมือนกันนะฮะวันนี้นะ แต่อากาศนี่ต้องบอกเลยว่าเย็นมากนะครับ นี่ตรงนั้นก็จะเป็น เกาะลอยใช่ไหมครับใช่แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลศรีราชานะครับแล้วก็ ตึกคอนโดแล้วก็โรงแรมอื่นๆมากมายนะครับ สวยมากครับก็มาแบ่งปันบรรยากาศกันนะครับ <laughs> นานๆพี่เล็กก็จะได้มีโอกาสได้มานะครับเพราะว่าเวลาทำงานเราก็ทำงานกันแบบเต็มที่นะครับไม่ค่อยได้ไปไหนนะ ก็จะประมาณนี้เนาะแบ่งปันความสุขครับในวัน ปีใหม่นะฮะในวันช่วงปีใหม่ วันนี้เป็นวันที่2แล้วเนาะวันที่2แล้วก็ยังอยู่ในบรรยากาศอยู่ นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับนะ หลายคนก็ยังคงอยู่ใน โหมดของวันหยุดนะครับผมนะยังคงอยู่ต่างจังหวัดบ้างนะบางท่านก็ ยังคงพักผ่อนกับครอบครัวเนาะแล้วก็หลายๆท่านก็ มีทริปไปเที่ยวในที่อื่นๆเช่นเดียวกับคล้ายๆกับพี่เล็กเนาะก็ หาโอกาสนะครับผมนะนานๆทีนึงปีละครั้งนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่เล็กก็ ขอตัวก่อนครับผมนะพามาชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนมีความสุขครับบ๊ายบาย
Lekky story channel นะครับผมนะ